สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการจำลอง ประตูเมื่อเราไขกุญแจแล้ว เกิด ล็อกเลื่อนและไม่สามารถใส่ลูกกุญแจเข้าไปได้ให้สนิทนะครับ แบบนี้ระวังนะครับ อย่าฝืนอย่าบิดลูกกุญแจ เพราะจะทำให้ลูกกุญแจหักคา ประตูได้นะครับผม ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าเราจะแก้ไข ปัญหาแบบนี้ได้ด้วยตัวเองอย่างไรบ้าง ครับ เชิญชมต่อไปได้เลยนะครับผม เริ่มต้นนะครับ เมื่อกุญแจไม่สามารถไขได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่สามารถที่จะ ใส่ลูกกุญแจให้เข้าไปสนิทกับเบ้าได้ เราก็จะต้องทำการถอดครับ เริ่มจากการถอดสลักข้างหน้า ซึ่งจะมีน็อตสองตัวสำหรับ ล็อกรุ่นนี้นะครับผม เราก็จะถอดสลักออกมาน็อตออกมาสองตัวเพื่อ เปิดประกบ ตรงนี้ออก และเราจะเห็นนะครับว่าข้างใน นะครับ จะมีสลัก ซึ่งจะเป็นสลักตัวที่ล็อกกุญแจ เอาไว้ไม่ให้หลุดออกไปนะครับ และในตัวสลักเนี้ย จะเป็นเหมือนตัวแม่กุญแจข้างใน โอเคดูนะครับ เราก็จะใช้ไขควงเล็กๆนะครับ ค่อยๆแงะออกมาและดึงออกมานะครับ จะเป็นสลักแผ่นเหล็กนะครับ อ่า อันนี้ค่อยๆขยับและดึงออกมานะครับ โอเค เมื่อเราดึงออกมาแล้ว เราจะเห็นว่าที่ตูดแม่กุญแจ จะมีสกรูสองตัวเล็กๆนะครับ เราก็ทำการปลดให้หลวมๆหรือว่าถอดออกมาเลยได้นะครับผม พอเราทำแล้ว เราก็เอา ลูกกุญแจเราเนี่ยครับ ค่อยๆขยับครับ ให้สลักเนี้ยเข้ากับตัวลูกกุญแจเราเหมือนเดิม ให้สนิทเลยนะครับ แล้วลองขยับให้ชัวร์ก่อน พอเราขยับชัวร์ปุ๊บเนี่ย เราก็คาลูกกุญแจไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการขันน็อตกลับเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับ ทีนี้ก็ จะลองประกบเข้าไปนะครับ และทำการ ใส่สลัก อ่า ใส่สลักตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะล็อกตัวแม่กุญแจเอาไว้กับประตูก่อนนะครับ ไม่ให้คอน ไม่ให้หลุดออกมา แล้วเราก็ทำการเทสลูกกุญแจครับ ด้วยการบิดล็อกคลายออก อ่า อันนี้ยังใส่สลักไม่เข้าที่นะครับ ค่อยๆใส่ครับ โอเค เข้าที่แล้วเราก็จะกดเข้าไปให้เสมอกับแผ่นเพจที่รองอยู่ อ่า อันนี้เราก็ทำการทดสอบนะครับ เมื่อเราทำการทดสอบ ได้อย่างดีแล้ว และ ขอ บอกนิดนึงนะครับว่าทริคตรงนี้นะครับให้เราทำให้ชัวร์ก่อนประกอบนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ถอดประกอบหลายรอบมากครับ ทีแรกไม่คิดว่าจะได้ทำคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆว่าเราเองก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ผมอะแกะทั้งตัวในตัวนอกโดยที่เราไม่มีความรู้เลยไงครับว่าจะทำยังไงแล้วก็จนนั่งมองนั่งนั่ง นั่งพิจารณาจนรู้ว่าอ๋อ ที่แท้ สลักล็อกเป็นแบบนี้ ครับ แล้วเมื่อเราประกบเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องดูนะครับว่าอะไรก่อนหลัง ถ้าให้ดีนะครับวางเรียงเอาไว้ให้ครบนะครับ เพราะว่า ผมประกบประกอบไปหลายรอบแล้ว ก็มี อุปกรณ์เหลือ สุดท้าย ผมก็เลยต้องมาทำคลิปอันนี้และประกอบอุปกรณ์ที่เหลือเข้าไปให้ครบ อาจจะทำให้หลายๆท่านมองว่า เอ๊ะทำไมแล ทำแล้วมีความชำนาญและรวดเร็วไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ช่างทำกุญแจ แต่ ผม ทำหลายรอบมากครับ และรอบสุดท้ายคือรอบที่ตัดสินใจทำคลิปมาฝากเพื่อนๆให้รู้ว่าล็อกอ่ะเป็นแบบนี้แค่นี้เอง ไม่ได้ยากครับเราสามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่สามารถแก้ไขเบื้องต้นได้ เราก็ต้องตามช่างผู้ชำนาญการนะครับ คลิปนี้อยากฝากเพื่อนๆเอาไว้ว่า ถ้าเราคิดว่าเราจะทำสิ่งไหนขอให้ตั้งใจและลงมือทำครับผมสวัสดีครับ